เทวดากับมนุษย์เรามีความเกี่ยวโยงกันตลอดมาแต่กาลไหนๆโดยถือพระพุทธเจ้า เป็น <coughs> ร่มโพล่มไทรอันใหญ่ครอบโลกธาตุเป็นศูนย์กลางให้ความสุขความเจริญแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ท่านเหล่านี้ที่ไปได้ดิบได้ดี เสวยคุณงามความดี อยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆจนกระทั่งถึงพรหมโลกและทะลุขึ้นถึงนิพพาน ล้วนแล้วตั้งแต่ได้เป็นผู้บำเพ็ญคุณงามความดีมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย จากพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ไม่อาจสงสัยเลย เรากับพวกเทพทั้งหลายจึงเป็นลูกของพระพุทธเจ้าคือลูกแห่งชาวพุทธทุกๆพระองค์ด้วยกัน เพราะเราไม่ใช่จะได้บำเพ็ญคุณงามความดีมาเฉพาะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เท่านั้น เรายังได้บำเพ็ญความดีมาตลอดสายเช่นเดียวกับสัตว์โลกทั่วๆไปมีเทพบุตรเทวดาเป็นต้นซึ่งเคยบำเพ็ญมาแล้ว จนกระทั่งเลยถึงความพ้นทุกข์การกุศลทั้งหลายที่เคยบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้ของสัตว์โลก